นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันพฤหัส ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรา ถวายกองทาน ในวาระพิเศษนะคะเพื่อที่จะถวายพระกุศลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา ไม่ใช่เฉพาะของเรานะ ของชาวโลก ไม่มีอีกแล้ว ในชาติไหนบนแผ่นดิน ที่เราจะมีพระมหากษัตริย์ ที่จะอุทิศพระองค์ท่าน ให้กับประชาชน ของท่าน และให้กับประชาชนของโลกอย่างแท้จริง คำว่ากษัตริย์ เป็นคำเดียวกับคำว่าเกษตร ซึ่งแปลว่า พื้นดินที่นา กษัตริย์ พระมหากษัตริย์ ภาษาไทยเขาเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดิน และ พระมหากษัตริย์พระองค์นี้พระนาม ตัวของพระองค์เอง พระนามว่าภูมิพล ภูมิพลก็แปลว่าแผ่นดินอีกใช่ไหมกำลังแห่งแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้น ท่าน ไม่ได้เกิดมา เหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆ แต่ท่าน เกิดมาเพื่อที่จะ ทำงานอันยิ่งใหญ่ พระองค์ท่านจึงไม่ใช่มนุษย์ ที่ตายขอโทษนะใช้ภาษาชาวบ้านนะคะที่เกิดแล้วก็ตายเหมือนคนอื่นแต่ท่านเสด็จลงมาอุบัติเพื่อที่จะทำงาน งานของพระองค์ท่านจึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เปรียบในสามโลก <laughs> ต้องบอกว่าเปรียบในสามโลกได้ไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในโลกนี้ที่เรารู้จักในเจ็ดสิบปีที่ผ่านมานะคะที่จะสามารถที่จะมีบุญญาธิการที่จะดูแลประเทศชาติได้ยั่งยืนถึงขนาดนี้พระองค์ไม่ได้ดูแลเฉพาะประเทศไทยในการที่พระองค์ดูแลสิ่งแวดล้อมก็คือการดูแลโลกด้วย อยากจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบวันที่สิบเนี่ยเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วก็เป็นวันที่พระภิกษุณีก็ทำอะไรกัน นะ ปวารณาออกพรรษาวันนั้นเป็นวันอะไร ขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวง ธรรมชาติโดยธรรมชาตินะคะวันขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันที่ เป็นสิริมงคล ขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยเป็นวันที่เป็นสิริมงคล เขาทำพิธี ชะลอพระรูปของรัชกาลที่เก้า ที่จะนำไปประดิษฐานที่สมัยแต่ก่อนเราเรียกว่าสนามม้านางเลิ้งนะในชีวิตนี้เราก็ไม่ได้เคยเข้าไปในสนามม้านางเลิ้งนะคะเพียงแต่เราผ่านอยู่ข้างนอก เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก สมัยแต่ก่อนไม่ไม่ชอบผ่านสนามม้านางเลิ้งเพราะว่ารถติดโดยเฉพาะเวลาที่ก็มีการแข่งม้า รถติดแล้วก็บรรดามอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่ข้างๆค่ะมอเตอร์ไซค์ก็คือพวกที่เข้าไปดูแข่งม้าน่ะ ไม่ชอบผ่านสนามม้านางเลิ้งมีความรู้สึกเป็น อกุศลเล็กๆในใจนะคะเพราะว่ารถจะติดมากแล้วเราไม่สะดวก แต่บัดนี้พื้นที่สนามม้านางเลิ้ง ในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนะคะ ท่าน ถวายที่ดินผืนใหญ่นั้น ยกเลิกสนามม้าสาธุยกเลิกสนามม้าสาธุเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรนะ เปิดเป็นพื้นที่ สาธารณะเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกผู้ทุกคนตอนนี้หลังจากสนามม้านางเลิ้งไปแล้วเนี่ยพระเราก็จะเข้าไปเดินได้ แล้วเมื่อวันที่สิบมีการ อัญเชิญพระรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ใหญ่มากละค่ะไม่รู้กี่เมตรนะคะนอนมาอย่างนี้ค่ะนอนมาแล้วก็ตอนที่ทำพิธีแห่เข้ามาเนี่ยนะคะก็มีทหารวังที่แต่งตัว แบบใส่สีแดงค่ะชุดสีแดงแล้วก็แบบแบบโบราณเนี่ยนะคะ สองข้างขนาบเข้ามา อลังการเราไม่รู้ว่าอะไรนะแต่พอเห็นแม้เพียงภาพที่เห็นเราก็รู้สึกในใจนะรู้สึกโอ้โหอลังการมากๆเลยมีจังหวะดนตรีนำเข้ามาวันที่สิบในช่วงนั้นเลยนะคะเป็นช่วงที่เรากำลังมีพายุเข้าลูกจำได้ใช่ไหมพายุลูกแรกที่เข้ามาแล้วเราก็เปียกฝนน้ำท่วมกันมาตั้งแต่พายุ พายุอะไร โนรุโนรุนะคะโนรุจะต่อจากโนรุก็เป็นเนสาดใช่ไหมคะ จุดที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมฟ้าฝนก็มืดครึ้มวันหนึ่งตกสามหนที่เนี่ยค่ะตกตกแล้วประเดี๋ยวหยุดหน่อยนึงหยุดหน่อยแล้วก็ตกอีกฟ้าฝนเนี่ยเต็มไปด้วยเมฆเต็มไปด้วยเมฆหมอก ปกติพระอาทิตย์ทรงกรดก็โอเคโอเคล่ะ ฟ้าท้องฟ้าสว่างพระอาทิตย์ก็ทรงกรดเราก็เห็นมาตั้งหลายงานแล้วใช่ไหม พระอาทิตย์ทรงกรดจึงไม่อัศจรรย์ ไม่อัศจรรย์เพราะว่าถ้าหากว่าฟ้าใสไม่มีเมฆหมอกเนี่ยนะคะพระอาทิตย์ก็ทรงกรด เป็นเหตุการณ์ ธรรมชาติเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติ แต่ครั้งนี้ ท้องฟ้าน่ะเต็มไปด้วยเมฆเพราะพายุเนสาดเนี่ยแหละนะคะเข้ามาทั้งฝนตกฝนตกถนนที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมเส้นทางกรุงเทพนครปฐมกรุงเทพน่ะหลวงแม่อยู่มาเนี่ยวัดเราอยู่มาหกสิบปีน่ะไม่เคยท่วมก็ท่วมโดยเฉพาะเส้นตรงคอสะพานตรงนครชัยศรีนะคะที่จะขึ้นสะพานน้ำท่วมมากเรามีน้ำฝนมากๆเหลือเกินน้ำฝนก็มาจากฟ้านั่นแหละ น้ำก็เต็มฟ้าน่ะก่อนที่จะกลั่นตัวลงมานั้นน้ำที่เต็มฟ้าก็คืออะไรเมฆใช่ไหมเมฆเต็มไปหมดเลย ในขณะที่ท้องฟ้ามีเมฆเต็มไปหมดพระอาทิตย์ทรงกรดได้ยังไงอ่ะพี่ พระอาทิตย์ทรงกรดได้ยังไง พระอาทิตย์ทรงกรดตอนที่เขายก พระรูปของรัชกาลที่ที่เก้าขึ้นประดิษฐานนะคะนอนมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีรอกใหญ่มหาศาลยกขึ้นมาตั้งทันทีที่ตั้งเนี่ยลูกทันทีที่ตั้งขึ้นเนี่ยนะคะพระอาทิตย์ทรงกรด อันนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดา ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาไม่ใช่การแต่งรูป ไม่ใช่การแต่งรูปนะคะแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและมีผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นร้อยเป็นพันคนที่เห็นเราเราเห็นเขาส่งมาทันทีเลยนะคะพอมีการถ่ายรูปเขาส่งมาทันทีหลวงแม่หลวงแม่ว่า นี้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแต่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้กับผู้ที่มีบุญญาธิการ ผู้ที่มีบุญญาธิการนั้น แม้แต่ แม้แต่เทพที่รักษา เทพที่รักษา พระอาทิตย์ เราจึงเรียกว่าพระอาทิตย์ ลูกสังเกตภาษาไทยไหม ภาษาไทยไม่ได้เรียกดวงอาทิตย์ธรรมดานะเรียกว่าพระอาทิตย์ ภาษาไทยเรียกพระจันทร์ ในความเชื่อแล้วก็บอกคนโบราณเชื่อเลอะเลอะเทอะๆนะไม่มีไม่มีเหตุไม่มีผลนะนะคะแต่ว่าเชื่อว่า พระอาทิตย์มีเทพรักษา พระจันทร์ก็มีเทพรักษานะคะ ผู้ที่มีบุญญาธิการ เช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไม่ใช่เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการที่จะขึ้นครองราชย์เท่านั้น แต่เป็นพระโพธิสัตว์และไม่ใช่เป็นพระโพธิสัตว์ธรรมดาเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่แม้กระทั่งพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ต้องชื่นชมในบุญญาธิการของท่านและในการชื่นชมบุญญาธิการของท่านนั้นพระอาทิตย์จึงทำให้ปรากฏ หลวงแม่ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ละไปดูเถอะนะคะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผู้ที่เฝ้ามองท้องฟ้าน่ะว่าพระอาทิตย์สามารถจะทรงกลดได้แม้ว่าท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยเมฆก็ตาม เป็นหมายนะอันนี้เป็นหมายที่หลวงแม่หลวงแม่เล่าให้ลูกฟังพูดให้ลูกฟังเพื่อให้ลูกตั้งข้อสังเกต วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่อะไรอื่นแต่เป็นการตั้งข้อสังเกตและเฝ้ามองธรรมชาติ เฝ้ามองธรรมชาตินะคะเรามองเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบ ตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบ จึงเป็นเรื่องสำคัญ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องตั้งข้อสังเกตนะคะ และโมทนา ใจของเราเนี่ยน้อมใจโมทนา กับ บุญกุศลของพระองค์ท่านที่ท่านได้ สร้างธรรมและเราเป็นผู้รับผลประโยชน์ เราซึ่งเป็นลูกท่านเนี่ยนะคะเป็นลูกของประเทศนี้เราเป็นผู้รับผลประโยชน์โดยตรงเพราะฉะนั้นในวันนี้ เราจึงทำในส่วนที่ the least we can do น้อยที่สุดที่เราจะทำได้นะก็คือการถวายกองทานเพื่อที่จะทูลอัญเชิญพระองค์ท่านให้ได้มีส่วนในการถวายกองทานเป็นส่วนเล็กที่สุดที่เราจะพึงทำได้จากจุดของเรานะคะแต่เราต้องการจะบอกด้วยพิธีนี้ต้องการจะบอกพระองค์ท่านว่าเราไม่เคยเห็น พระมหากษัตริย์ องค์ก่อนๆนะคะที่จะครองราชย์ได้นานถึงเจ็ดสิบปีและตลอดเวลาของการครองราชย์นั้นพระองค์ ตั้งใจอุทิศพระองค์แรงกายแรงสติปัญญาแรงทรัพย์นะคะเพื่อที่จะดูแลประชาชนของพระองค์ เพื่อที่จะดูแลธรรมชาติเพื่อที่จะดูแลโลกใบนี้ให้เป็นโลกที่น่าอยู่สำหรับ ประชากรโลกต่อไปนะคะในวาระนี้เราจึงถือโอกาส อัญเชิญพระองค์ท่านนะคะให้ได้มีส่วนในการถวายกองทานค่ะเป็นส่วนเล็กที่สุดที่เราจะพึงทำได้และน้อมจิตของเราน้อมจิตของเราระลึกถึง พระคุณของท่านและพยายามจากส่วนของเราทำตาม งานของท่านในการอุทิศตนนะคะอุทิศตนในส่วนของเราเราก็อุทิศตนเพื่อที่จะรับใช้พระศาสนาในส่วนของเราที่เราจะทำได้ก็คืออุทิศ อกุศลเราอกุศลเราไม่เอาละ เราไม่เอาอกุศลทิ้งไปนะคะเราจะรักษาไว้แต่กุศลถ้าเราเพียรพยายามที่จะเติมเต็มตัวเราเองด้วยการตั้งใจทำสิ่งที่เป็นกุศลหลวงแม่คิดว่าอันนี้เป็นส่วนน้อยที่สุดที่เราจะทำได้เพื่อที่จะแสดงถึง ความสำนึกในบุญคุณของเราที่มีต่อพระองค์ท่านค่ะสาธุค่ะ